ธรรมชาตินี้เกิดจากอะไร สุขทุกข์เกิดจากอะไร พระศาสดาบอกว่า สุขทุกข์อาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้น ไม่มีเหตุปัจจัยแล้วสุขทุกข์มิได้มี ทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยอะไร พระศาสดาบอกว่า ผัสสะหรือสัมผัส ผู้ใดจะบัญญัติความสุขหรือความทุกข์เนี่ย โดยเว้นจากผัสสะทั้งหกที่เรามีเนี่ย เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เรามีสัมผัสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ หกช่องทาง มีใครสามารถมีความสุขหรือมีความทุกข์ โดยเว้นจากสัมผัสทั้งหก เป็นไปได้ไหม สมมุติว่าเรามีความสุขในการกินสัมผัสทางไหน ทางลิ้น มีความสุขจากการฟังเพลง สัมผัสทางไหน ทางหู มีความสุขจากการดูหนัง สัมผัสทางไหน ทางตา นึกเรื่องดีๆทางอดีตขึ้นมา มีความสุข นี่สัมผัสทางใจ ใครจะบัญญัติสุขทุกข์โดยเว้นจากผัสสะ อายตนะ คืออายตนะทั้งหก เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ พระศาสดาก็จะรู้ ธรรมชาติที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ดับเพราะเหตุปัจจัย ดังนั้นสุขทุกข์เกิดได้ด้วยเหตุปัจจัย คือผัสสะทั้งหกนั่นเอง